สวัสดีครับ
พี่นิพนธ์ใช้มือถือระบบเครือข่ายอะไรคะ
AIS ครับ
อันเดียวเหรอคะ
ก็มีใช้ของ True
อ่าฮะ
ใช้สองเจ้านี้ฮะ
อ๋อสองเจ้าโอเคโอเค
ใช้ True นี่ก็ใช้ใน iPad อะไรพวกเนี้ย
<laughs>
นะครับ
โอเค
มีทั้ง 4G 3G ฮะ
อ๋อถ้าซื้อหุ้นสองตัวต้องซื้ออะไรดี
สองตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลงทุนน่ะซื้อมีเหตุผลนะ
ค่ะ
ซื้อ Advance ฮะ
ซื้อ Advance
ใช่ฮะ
ทำไมฮะถึงชอบว่าซื้อเหตุผล Advance
คืออันที่หนึ่งเนี่ยผมมองธุรกิจสื่อสารเนี่ยว่ามันถึงจุดสูงสุดไปแล้ว
ค่ะ
นะครับอันที่สองผมดูว่า Advance เนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดนะฮะ
ค่ะ
คือถึงแม้ว่าธุรกิจจะไม่มีการเติบโตมากมายนะฮะ
ค่ะ
แต่ Advance เนี่ยก็ยังกำไรดีอยู่นะครับ
ค่ะ
ในการประมูลเครือข่ายอันนี้มาเนี่ย โดยการคืน900ไปเนี่ยที่หมดสัมปทานเนี่ยทำให้ Advance มีค่าใช้จ่ายแค่ปีละ 2,100 ล้านเดือนละ 2,100 ล้าน
อืม
ไอ้ปีที่ 2,100 ล้านนะฮะ
อืม
ก็ทำให้กำไร Advance เนี่ยก็จะไม่ได้ตกอะไรไปนะฮะ
ค่ะ
กำไรเพิ่มขึ้นด้วยต่างหากนะครับส่วน True เนี่ยนะครับก็ ปกติกำไรก็ประมาณ 1,000 กว่าล้าน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้น ที่ต้องตัดค่าเสื่อมปี 2,000 ล้านเนี่ยมันก็จะต้องทำให้ True เนี่ย ไม่ถึงว่าไม่มีรายได้อย่างอื่นเพิ่มขึ้นนะครับ ก็กำไรก็จะไม่มีนะฮะสองส่วนของ True เนี่ย ก็มีอยู่10,000 กว่าล้านจากการเพิ่มทุนเขาก่อน นะครับและครั้งนี้จะต้องลงทุนเพิ่มอีก 40,000 นะครับต้องจ่ายเงินสดออกไปนะฮะ
อืม
ก็จะมีปัญหาว่าต้องไปกู้เงินเพิ่มมาอีกหรือว่ามีการเพิ่มทุนอีกหรือเปล่านะฮะ
อืม อ๋อเหรอไหนว่าจะมีการลดพาแล้วล้างการขาดทุนสะสมอะ
อันนั้นส่วนนั้นน่ะไอ้นั่นส่วนเนี่ย ส่วนนั้นนะถ้าไม่มีการลงทุนใหม่ที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีกปีหนึ่ง 2,100 ล้านเนี่ยนะฮะมันก็จะขาดทุนสะสมมันก็จะไม่มีมันต้องคนละส่วนกัน อันนี้เป็นภาคของการลงทุนของใหม่นะฮะ
ต้องเติมเงินมาอีกเหรอคะ
เอาเจ้าเงินที่ไหนไปจ่ายเขาว่าไอ้ที่อีก 40,000 น่ะอีก 40,000เนี่ยมันต้องจ่ายปีแรก2ครึ่ง
กู้เงินนะคะ
50% ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
50% ก็ 20,000 ล้านก็มีเงินอยู่ 12,000 แล้วอีก 10,000 มาจากไหนก็ต้องไปกู้มาใหม่ไง
อืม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 
ถูกไหมครับ ก็ต้องกู้เพิ่มมาออกหุ้นกู้ไปใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
หรือไม่ก็เพิ่มทุน
มีสองทางเลือกกู้เงินกับเพิ่มทุนอุ้ยเสียวเพิ่มทุนเลยถ้างั้นฮะ
ใช่ แล้วก็
เออ
สัดส่วนของผู้ถือหุ้นก็มีอยู่10,000 กว่าล้านน่ะ
เออ
แล้วถ้าไม่เพิ่มทุนแล้วจะไปออกหุ้นกู้แล้วใครก็จะซื้อ
อ๋อ
ก็ debt to equity ratio สูงอยู่อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อต้องกดต้องเพิ่มเอาเติมเงินมาเติมเราถึงไปกู้เงินได้
แต่ Advance มีหน้าตักอยู่แล้วไม่ต้องเพิ่มอะไรเลย
อ
ถูกไหมคืรับหรือ Advance จะไปขอออกหุ้นกู้ที่ไหนใครก็มาประเคนให้
มอ๋อ ค่ะ
เข้าใจไหมครับ
อ๋อมีสิทธิ์เสี่ยงเพิ่มทุน
ใช่
อุ้ยตายละ
แต่ True เนี่ยก็จะได้รายได้เพิ่มเข้ามา
ค ค่ะ
จากส่วนที่มี 4G นะฮะ
อาใช่ค่ะ
ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นส่วนที่อาจจะไปดึงแชร์จากคนอื่นมาคือทรูจะขึ้นมาเป็นเจ้าที่สอง
ค่ะค่ะ
แต่การขึ้นมาเจ้าที่สองนั่นก็เหมือนกับไปดึงแชร์ของเจ้าอื่นซึ่งจะดึงได้ก็คือจาก
ค่ะ
DTAC
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ดึงจาก Advance แน่นอน
อืม
ทรูก็จะขึ้นมาอยู่อันดับสองนะฮะแต่การลงทุนที่ขึ้นมาอยู่อันดับสองอันเนี้ย มันก็จะทำให้กำไรของทรูเนี่ยมัน แทนที่จะจ่ายปันผลได้มันก็จ่ายไม่ได้อีกแล้วไง
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ เอ๊ะจะถ้าเขาเพิ่มเป็น PP เหมือนเดิมได้ไหมเนี่ยหรือยังไง
มันครับจะเพิ่มมายังไงมันก็ไปได้รู้อยู่แล้ว
ค่ะอ๋อค่ะ
ส่วนผู้ถือหุ้นมันก็หุ้นถ้าจำนวนผู้ทุนมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับการจะไปลดพาเนี่ยจำนวนผู้ถือหุ้น
โอ้มีสิทธิ์มีสิทธิ์
มันเท่าเดิมอยู่นะฮะ
ค่ะ
การลดพาลงไปเพื่อไปทำให้
จะดูจำนวนหุ้น
ไปลดขาดทุนสะสมเพื่อจ่ายเงินปันผลได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันคนละส่วนกันนะ เพิ่มมาใหม่จำนวนเงินทุนที่เพิ่มมันก็ยังเท่าเดิมอยู่นะ
อืม ค่ะส่วนผู้ถือหุ้นเนาะ
มันก็จะเพิ่มขึ้นมาส่วนผู้ถือหุ้นก็จำนวนหุ้นมันก็จะเพิ่มการไปหารมันก็แต่ประเด็นว่ามันจะไม่กำไรไง
ค่ะ
นะครับมันก็จะกลับไปที่เก่าคือจ่ายปันผลไม่ได้อีกแล้ว
อืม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 
นะครับ อันนี้มองแบบตัวเลขคร่าวๆ
ค่ะที่กำลังดูอยู่ไงคะ
นะครับเราไม่ได้มองว่าถ้าธุรกิจนี้เพิ่งเริ่มต้นการมีโทรศัพท์เนี่ยนะครับคนไทยยังใช้โทรศัพท์แค่10ล้านเครื่องยังไม่ได้ใช้อีก70ล้านเครื่องแบบนี้มันสามารถที่จะมองได้เลยว่าไอ้สองเจ้าที่ราคามันเนี่ยมันรวยแน่ๆไงฮะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้มันจำนวนโทรศัพท์มือถือที่ใช้เนี่ยนะฮะ
แต่การจะรวยก็ต้องมีเงินทุนฐานทุนให้แข็งแรงก่อนใช่ไหม
ทรูมีปัญหาไอ้เรื่องของส่วนนี้มานานแล้วนะฮะแล้วก็เคลียร์ไปทิ้งแล้วที่เพิ่มทุนมา
อืม
65,000 ล้านรอบก่อน
ค่ะ
อันนั้นก็ไปเคลียร์การขาดทุนนะครับจากการทำ landline นะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็เคลียร์ไปทิ้งแล้วก็มีส่วนผู้ถือหุ้นมาแล้วก็ที่บอกว่าเหลือ10,000 กว่าล้านเนี่ย
เออ
พอเหลือ10,000 กว่าล้านนะครับไอ้ส่วนผู้ถือหุ้นนี่มันยังอยู่นะครับการไปลงทุนใหม่เนี่ยทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นหายไปไหนนะฮะแต่ส่วนทุนน่ะมันจะน้อยกว่าส่วนหนี้อีกแล้ว
ค่ะค่ะ อืม
เพราะต้องไปเอาหนี้มาเพิ่มที่มาทำของใหม่อีกแล้วไงฮะ
ค่ะค่ะ
ยังไม่ได้ดูตัวเลขนะครับแต่
ค่ะค่ะ
จำได้
อืม
แค่จำเอามองคร่าวๆนะครับส่วนตัวเลขเป็นยังไงก็ต้องไปถามนักวิเคราะห์ซึ่งจะออกตัวเลขมาเองนะครับ
ในส่วนผู้ถือหุ้น ค่ะ ค่ะค่ะค่ะอ่ะมีความเสี่ยง
ว่าแล้ว paper จะออกมายังไง
ค่ะค่ะอ่ะถ้าเลือกก็เลือก
นะครับ
Advance ในการลงทุนนะฮะ
ลงทุนเลือก Advance เก็งกำไรเลือก True
ค่ะค่ะก็สองตัวเลือกนะฮะ
นะครับ ใช่ฮะ
ค่ะอ่ะทีนี้มาดูสถานการณ์ของตลาดในตอนนี้นะคะซึ่งก็กำลังใกล้ปิดแล้วนะคะวอลุ่ม
ปิดแล้วฮะ volume 43,000 volume มาก
ค่ะ
volume มากทำได้สองอย่าง rebound ไปไม่เกิน 1,400 นะฮะ แล้วก็ลงมาใหม่ไม่หลุด 1,380 volume high อันนั้นก็ถือว่าการปรับฐานเสร็จนะครับการปรับฐานตัวนี้ตลาดบอกทั้งในส่วนของ volume นะฮะ ในส่วนของcandlestick นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ indicator บอกว่าตลาดยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะฮะ
ค่ะ
เมื่อตลาดอยู่ในช่วงการปรับฐานโดยที่มี volume มากอยู่นะฮะ ก็บอกว่าน้ำหนักทางลงมากกว่าทางขึ้น บอกได้อย่างนั้นนะครับแต่ลงไปเท่า
ค่ะ
ก็ลงไปจนถึงที่มันเป็น bottom อะนะครับ
Bottom ตรงไหน
ตรงที่เรารู้กันนะว่ามันเป็น bottom ไง ถูกไหมครับบริเวณที่เป็น bottom นะฮะมันจะต้องบริเวณที่เป็นแนวรับสมมติว่า1342นะฮะแล้วแถวนั้นมันจะต้องเป็นไงฮะ
ค่ะ
มันจะต้อง volume ไม่มีเลยอะเหลือ 18,000 20,000อะไรเงี้ยอันนั้น
ค่ะ
bottom นะฮะ หรือลงไป
อือฮะ
ถึง370 volume หายไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อันนั้นก็เป็น bottom ได้
ค่ะ ก็รอดูตรงแนวรับที่ว่า
ใช่ในภาพรวมยังไม่เป็นนะครับส่วนในรายละเอียดของหุ้นเนี่ยก็ต้อง
อ๋อ
เข้าไปดูกันตอนนี้ก็ถ้าเราดูภาพชัดๆเนี่ยก็คือ index ถูกพยุงโดยกลุ่มปิโตรเคมี
ค่ะ
นะครับ ทำให้ index ไม่ลงแต่สิ่งที่ปิดบังไม่ได้คือ
ค่ะ
volume 43,000 ล้านนะฮะ
ค่ะ
volume เยอะนะครับ ก็เอาเมื่อเช้าเราจะเห็นว่า Advance กับ
True
True Rebound ขึ้นไปแรงเลย
หมื่นล้านเลยสองตัวเนี่ย
แล้วก็ไปไม่รอด
สองตัวเทรดหมื่นล้านละ
<laughs> สองตัวก็โดนขายกลับออกมาอีก
อ่า
ก็จะเห็นว่ามันยังไม่จบ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ตรงกับที่เราพูดมาตอน มันยังไม่จบหรอกนะครับ
อืมใช่ มันยังไม่จบมันขึ้นไป
ส่วน TFEX มันก็ไม่เกิน885มันก็เด้งขึ้นไปเป็น short ก็เก็งแล้วกันว่าวันจันทร์มันจะลงไหมนะฮะ
ค่ะ อืม
คือการออกมาเป็นแท่ง doji 2แท่งของ SET Index เนี่ย มันตามด้วยแท่งแดงอยู่แล้วนะฮะ
เป็นโดจิสองแท่งนะคะ
สองแท่ง volume เยอะก็จะต้องเคลียร์โดยแท่งแดง
ค่ะ
ไปถือว่าต้องลงอ่ะนะฮะ
อ่า
หรือไม่จะเป็น doji ออกแท่งหนึ่ง volume วันจันทร์ต้องไม่มีเลยนะฮะ
ค่ะ
แต่ใช่ไม่ใช่ไม่ถือว่าปิดตลาดครึ่งวันแล้ว volume ไม่มีนะ ไปถึงเทรดทั้งวันเนี่ยนะฮะแล้ว volume หายไปเลยแสดงว่าแรงขายหมดอันนี้แรงซื้อก็ตีโต้กลับนะฮะแต่ในเดือนพฤศจิกาเป็นเดือนของการปรับพอร์ตอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงมีมากกว่าขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้พูดภาษาเทคนิคล้วนๆนะครับ
ค่ะ มีโอกาส
ไม่ใช่ภาษาหมอดูนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่ทำนายเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเรามองนี้เราก็บอกว่างั้นเราก็ถือเงินสดไว้รอซื้อตอนมัน เป็น bottom ดีกว่า
ค่ะ
นะครับก็ควรถือเงินสดไว้ประมาณ70นะฮะ
ค่ะ
ถือหุ้นไว้ 30นะครับหุ้นที่เรา
ค่ะ
ถืออยู่ก็กลุ่มปิโตรเคมีนะฮะ
อืม
มันไม่ทำอะไรเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
มันไม่ลงแต่มันก็ไม่มีสัญญาณไปขาขึ้นนะครับ
ส่วนปตทที่ย่อลงมา7 บาทแล้วค่ะ
แนวรับ275นะฮะดูนิดนึงนะฮะ
อ๋อเกือบพุ่ง
ผมดูนิดนึงว่ามันใช่ bottom นะฮะ
ปิดที่276นะคะ
ปตท volume ก็ยังไม่เสด็จพอนะครับแต่บริเวณแถวนี้ปตทนะขอร้องนะ
ค่ะ
ขอร้องให้เป็น bottom นะฮะ
<laughs> ทำไม่เป็นล่ะ
อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะฮะ อยู่ต้องเฉยอยู่นิ่งๆ
ค่ะ
วันจันทร์ก็เทรดตรงนี้276 275นะเศษสองราคาเดี๋ยวก็เป็น
เดี๋ยวไปดูนั่นนะฮะ เอ่อ
ไม่มีอะไรที่จะต้องขายปตทลงไปนอกจากจะเอาเซ็ตลงเพื่อจะกิน TFEX นะฮะ
ค่ะ
คือมันนิ่งของมันดีอยู่แล้วปตทวันนี้ volume ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ
ค่ะค่ะ
มันดีอยู่แล้วอย่าไปทำให้มันแบบ ทิ้งตัวลงไปเลยนะฮะ
เอ่อ ยืนอยู่นะฮะ
เพราะถ้าปตท.ลงนะฮะมันก็ไม่เหลือนี่ไงมันก็ลงนะฮะ
อืม
เพราะแบงก์มันเพเยอไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
แบงค์ขึ้นไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหว
ฮะ
ขึ้นไม่ได้หรอกนะครับใน การคาดการณ์ GDP ปีหน้าก็ โตอย่างมากก็ 3% อะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
ก็ มันไม่ทันกับหนี้เสียหรอกนะฮะ NPL มันเพิ่มขึ้นมากกว่านะฮะ
ค่ะ
กับการโตของสินเชื่อเพราะฉะนั้นกำไรของธนาคารปีหน้าก็ไม่ได้โตขึ้นนะครับ
อืมทองคำละ
ทองคำผมว่าก็มีลุ้นนะฮะ
ค่ะ
มีลุ้นนะครับบูบ้าขึ้นไป
เท่าไหร่ลุ้นไปไหน
1,100 อะไรก็ short close ไปนะฮะแต่แถวนี้ฝั่ง
1,100 เหรียญ
long ไม่กลัวนะฮะ ฝั่ง long ไม่กลัวฝั่ง
ย่อลอง
long ไม่กลัว เพราะว่ามัน oversold ค่อนข้างที่จะเยอะ
อ๋อ
นะครับฝั่ง long เนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ
รอจังหวะ
ผมว่าฝั่ง short เนี่ยแน่จริง short เนี่ยไม่กล้า short หรอก
เออเออเออ
short ไปมันก็เด้งกลับมาแถวๆนี้นะครับ1084
ทุบลง
1080เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ขึ้นมาไหร่อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ
เออ
มันเคยทำสถิติไว้14วันนะฮะ
ค่ะ
อยู่แบบนี้ก่อนขึ้นเพราะท่านี้เป็นท่า bottom นะครับ
ถ้าต่ำสุด
ถ้าเป็นจุดต่ำสุดแต่ไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่จะขึ้น
อืม ทองเนาะ
อันนี้คือทองคำ
อืม
นะครับคุณมัน ไม่คุยถึงเรื่องวันที่29หน่อยเลยฮะ
โอ้ลืมไปเลยมัวแต่ถามหุ้นมึนเลยได้ค่ะพี่วันที่29คุณผู้ชมนะซึ่งเป็นกิจกรรมที่ เริ่มต้น หัวใจปี 2559 กันที่ วันอาทิตย์นะคะที่โรงหนังสยามภาวลัยพารากอนนั่นเองเริ่มต้นตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะสำหรับคุณนิพนธ์เองก็เตรียมข้อมูลความรู้ไปฝากนักลงทุนในวัน
อันนี้หน้าที่ของผมใช่ไหม
ค่ะ
ผมต้องทำอะไรบ้างบอกมาเลย
บอกมาเลย <laughs> ก็คืออย่างนี้ค่ะอยากให้พี่นิพนธ์ช่วยอธิบายหัวอะไรนะหัวตูดแบบสั้นๆในงานเพราะว่ามีนักลงทุนหลายท่านที่ฟังรายการแล้ว
อ๋อได้
ก็แบบ ไม่รู้นะคะก็ถือว่าเป็นงานการกุศลกันแล้วกัน นะสัก1ชั่วโมงสัก ครึ่งชั่วโมงพอไหวไหมคะ
ได้ครับ
ที่เหลือก็เอาพอร์ตนักลงทุนไปฝากนักลงทุน นะสามารถที่จะลงทุนได้สัก 5% 10% นะ
จัดพอร์ตไงชนะตลาดได้
ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็บริหารพอร์ตไป ในหุ้นที่มีอยู่นะ แล้วก็ชนะตลาดไปทั้งปีหน้า
ค่ะ
ประมาณนั้นไหม
ค่ะประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้น
เพราะจริงๆแล้วโครงการยกระดับนักลงทุนที่ทางรายการ Business Line and Life เราได้ทำกิจกรรมมาโดยตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมานะคะก็หวังว่านักลงทุนจะได้ความรู้กันเยอะๆแล้วก็งานในวัน อาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายนก็เป็นการเริ่มต้นหัวใจปี 59 เติมสีเขียวให้กับแผ่นดินนะคะก็ถือว่าเป็นงานที่คิดการใหญ่นะคะแต่ว่าสิ่งที่เราทำก็ร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคุณผู้ชม คุณนิพนธ์แล้วก็นักกูรูนักวิเคราะห์ในรายการหลายๆท่านเองเนี่ยก็จะเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปฝากทุกท่านในวันนั้นด้วยกันนะเพราะว่าถือว่าเราเริ่มต้นหัวใจที่ดีๆต่อกันนะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นก็คิดว่าจะดีด้วยกันนะคุณผู้ชมก็สนใจรายละเอียดโทรไปสอบถามนะคะที่เบอร์ 086 490 2823 นะคะซึ่งตอนนี้เองก็มีนักลงทุนนะคะเพื่อนๆครอบครัวของ Business Line and Life หลายๆท่านนะคะก็ได้มีการจองกิจกรรมกันไว้บ้างบางส่วนแล้วส่วนคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนทั่วไปหรือว่า คุณผู้ชมทั่วไปก็ได้อยากมีกิจกรรมดีๆมารวมใจนะคะในการที่จะทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับทางด้านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นนักลงทุนนะขอให้คนที่ดีนะคะเราก็มาร้องเพลงเทิดพระเกียรติร่วมกันในวันอาทิตย์ที่ 29 ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีนะคะเป็นการ งานทำบุญก็แล้วกันสำหรับ ครอบครัวของชาวรายการ Business Line Life นะคะคุณผู้ชมสนใจรายละเอียดทีนี้รายได้ของคุณผู้ชมที่เข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมกันในวันนั้นนะคะเราก็จะมอบให้มูลนิธินะคะดินดีน้ำใสแห่งประเทศไทยนะคะในการที่จะไปปลูกป่าที่ห้วยขาแข้งนะคะซึ่งเป็นมรดกโลกจังหวัดอุทัยธานีนั่นเองนะคะก็หลายๆท่านเองนะคะก็เคยสัมผัสความร่มเย็นความชื่นใจนะคะของต้นไม้ของแผ่นดินนะคะสิ่งเล็กๆน้อยๆต้นหัวใจของท่านนะก็เป็นต้นหนึ่งนะคะที่เราอยากที่จะมาเจอกันนะคะก็วันอาทิตย์ที่ 29 นะคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้จองบัตรก็สามารถจองบัตรไปที่เบอร์นะคะ 086 490 23 นะคะซึ่งคุณนิพนธ์เองก็พร้อมที่จะให้เรื่องราวดีๆกับคุณผู้ชมนะคะในวันนั้นเช่นกันนะคะค่ะก็ เตรียมหมดหรือยังคะพี่พูดไปหมดแล้ว
ก็เตรียมไว้เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าจะไม่สะดวกที่จะออกรายการ
ตลอดทั้งเดือนธันวาคุณนิพนธ์จะบินละ
จะประมาณกลางเดือนถึงกลางเดือนเลย
ค่ะใช่ใช่
ถึงวันที่ 15เลยนะเพราะฉะนั้นวันที่29นี่ก็จะเอา
ค่ะ
อะไรไปฝากไว้เยอะนะฮะคือช่วงไม่อยู่ก็เป็นห่วงนักลงทุนเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะช่วงเดือนธันวา
อาจจะต้องติดเจอกันได้ทางไลน์ทางอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
นะครับประมาณสักก็คง
ค่ะ
6-7 วันนะครับเพราะช่วงนั้นก็หยุดเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะช่วงเว้นของชีวิตช่วง
ใช่ใช่ก็
เดือนธันวานะคุณนิพนธ์ก็ไปอยู่กับครอบครัวที่ลอนดอน
คือบางช่วงอาจจะแบบ อยู่ในบางที่ที่ติดต่อไม่สะดวกอะไรเงี้ยนะฮะแต่ถ้าสะดวกก็เราก็ยังไลน์ได้
ค่ะค่ะ ถ้าสามารถติดต่อ
ยัง conference ได้นะ
เพราะ 4G ของเราเริ่มปีหน้า
ยังคุยได้ก็พร้อมที่จะออกให้อยู่นะฮะ
ค่ะ 4G ของเราเริ่มปีหน้า ตอนนี้ 4G ปลอมๆเปล่านี่ไม่รู้ ค่ะ 4G แบบทดสอบนะคะคุณผู้ชม ได้นะขอบคุณมากนะคะคุณนิพนธ์ค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ